ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย จากที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน กันในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ช่วงเวลานั้นดาวพฤหัสบดีก็เดินเร็วผิดปกติมาตลอด ภาษาโหรเราเรียกว่าเดินเสิร์ชตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือประมาณ สาม เดือนครึ่ง จากการเดินเร็วต่อเนื่อง ทำให้ดาวพฤหัสเดินเลยไปที่ราศีมิถุน ไปจนถึงข้ามเขตไปจนถึงราศีกรกฎ ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทั่วไปพฤหัสมีความเร็วเฉลี่ยปีละ หนึ่ง ราศี การที่ดาวพฤหัสเดินข้ามราศีก่อนเวลาอันควรแบบนี้จึงทำให้เกิดความวิปริตขึ้น โหราจารย์ท่านเรียกอาการแบบนี้ว่าการเดินวิปริตข้ามราศี คือไม่ใช่การยกย้ายราศีจริงๆ ทีมงานตาณฑวะจึงทำคลิปนี้เพื่ออธิบายถึงการเดินข้ามราศีของดาวพฤหัส และวกกลับไปยังราศีเดิม พร้อมคำพยากรณ์สำหรับทุกราศีในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเดินวิปริตข้ามไปราศีกรกฎ เป็นระยะเวลา สอง เดือน ยี่สิบสอง วัน มาดูกันนะครับ
ไฮไลท์คำพยากรณ์เรื่องดาวพฤหัสจรวิปริตเข้าราศีกรกฎ ช่วงวันที่ สอง ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภ ช่วงที่หนึ่งคือวันที่ สอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม จะดีในเรื่องพี่น้องเพื่อนฝูง จะได้เพื่อนอายุมากกว่าเป็นคนน่าเชื่อถือ มีความรู้และคุณธรรมสูงยิ่ง จะได้ผู้ใหญ่มาเป็นเพื่อนและมาให้ความช่วยเหลือดีมากต่อมาช่วงที่สองวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง เจ็ด พฤศจิกายน จะเกิดความสั่นคลอนในมิตรภาพ เพื่อนๆจะไม่มีเหตุผลหรือไม่ยอมใช้หลักการที่ถูกต้อง ช่วงที่สามวันที่ แปด พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม เพื่อนพี่น้องจะใช้ปัญญาในทางลบหรือใช้ความรู้ในทางที่ผิด เจ้าชะตาจะหมดศรัทธาในพี่น้องหรือเพื่อนๆ สำหรับช่วงที่หนึ่งและสองก็คือวันที่สองตุลาไปจนถึง เจ็ด พฤศจิกายน ยังมีดาวก๊กวิญญาณคุ้มครอง เจ้าชะตาและเพื่อนพี่น้อง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย และคอยให้พรเมื่อทำสิ่งดีๆ จะได้สำเร็จสมตามความปรารถนาค่ะ
ในหน้านี้ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการเดินของดาวพฤหัสมาให้แฟนๆรายการได้รับชมกันแบบง่ายๆ เริ่มจากทางซ้าย ดาวพฤหัสโคจรแบบเร็วๆ คือเดินเสิร์ชเข้ามาที่ราศีมิถุนในวันที่ สิบสาม พฤษภาที่ผ่านมา ด้วยการเดินที่เร็วมาก คือเสิร์ชไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาหรือ สาม เดือนเศษๆ ทำให้ดาวพฤหัสเดินมาอยู่ใกล้ๆขอบราศีมิถุน เมื่อใกล้เข้าขอบราศีมิถุน ต่อกับราศีกรกฎ ดาวพฤหัสก็กลับมาเดินปกติเป็นเวลา สอง เดือน คือเริ่มจาก ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และข้ามอาณาเขต ราศีกรกฎในวันที่ สอง ตุลาคม และยังเดินปกติไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม จึงเริ่มชะลอหรือเดินช้าลง ดาวพฤหัสจะเดินช้า ช้าลงจนถึงหยุดนิ่ง หรือเดินมนเป็นเวลา สิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกายน จากนั้นดาวพฤหัสก็เริ่มถอยองศาหรือเดินย้อนกลับ จุดที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีกรกฎที่ สอง องศา ห้าสิบเอ็ด ลิบดา หรือวันที่ แปด พฤศจิกายน ดาวพฤหัสก็จะเริ่มพัก คือถอยกลับไปยังราศีมิถุน จนข้ามอาณาเขตกลับเข้าสู่ราศีมิถุน ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับรวมเป็นเวลาที่ดาวพฤหัสวิปริตข้ามมาที่ราศีกรกฎ สอง เดือน ยี่สิบสอง วัน คือช่วงวันที่ สอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เราจะมาโฟกัสการโคจรของดาวพฤหัสบดี เฉพาะช่วงที่ข้ามเลยเข้ามาในราศีกรกฎ พฤหัสได้ทำเนียบดี คือเป็นมหาอุด มีพลังสูงสุด สรุปได้ดังนี้ ช่วงที่ หนึ่ง พฤหัสเดินปกติ คือวันที่ สอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับ ยี่สิบสอง วัน ช่วงที่ สอง พฤหัสเดินมน คือช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับ สิบห้า วัน และช่วงที่ สาม คือช่วงที่พฤหัสเดินพัก ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระยะเวลา สี่สิบหก วัน ช่วงที่ หนึ่ง ระยะเวลา ยี่สิบสี่ วัน ดาวพฤหัสเดินปกติ วันที่ สอง ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม จะส่งผลถึงราศีที่ดาวพฤหัสโยกถึง หก ราศี คือร่วมราศี ราศีกรกฎ ราศีที่เล็งคือราศีมังกร ราศีโยกหน้าคือราศีพฤษภ โยกหลังคือราศีกัน ตรีโกณหน้า ราศีมีน และตรีโกณหลังคือราศีพิจิก ร่วมราศีส่งผลแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราศีที่เล็งส่งผล เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโยคและตรีโกณส่งผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่สองเป็นเวลา สิบห้า วัน พฤหัสเดินช้าลงไปจนถึงหยุดนิ่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกา จะส่งผลให้เกิดความสั่นคลอน ไม่เชื่อมั่นในหลักวิชาการ หรือหลักธรรมอันถูกต้อง มีการยกหลักการมาใช้อย่างสับสน จะเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลในวงการศึกษาหรือวงการศาสนา ทำให้ผู้คนเสื่อมศรัทธา ดินจะเริ่มไม่รับน้ำ เกิดน้ำขัง และซึมและไม่ซึมซับเข้าสู่ดิน ช่วงที่สามเป็นช่วงที่ยาวที่สุด ประมาณเดือนครึ่ง ดาวพฤหัสเริ่มเดินถอยองศากลับไปยังราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกาถึง ยี่สิบสาม ธันวา เป็นช่วงที่วิปริตอย่างแท้จริง ส่งผลให้ดินชุ่มน้ำ พื้นดินไม่ซึมซับน้ำ จะเกิดน้ำท่วมได้ง่ายๆ พฤหัสพักและมีดาวมฤตยูโยกหลัง จะมีการใช้หลักการที่อาเพศ หมายถึงการนำความรู้มาใช้ในทางลบ ทำให้เกิดเพศภัย ผิดไปจากหลักการและคุณธรรมที่ถูกต้อง เกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการศึกษาหรือศาสนา ทำให้ผู้คนเกิดวิกฤตศรัทธา ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์เฉพาะราศีไปดูกันเลยนะครับ
ช่วงที่หนึ่งระยะเวลา ยี่สิบสอง วัน ดาวพฤหัสเดินปกติ วันที่ สองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภ ดาวพฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดอยู่ที่ภพสหัชชะ ส่งผลดีเรื่องเพื่อนพี่น้องหรือสิ่งที่อยู่แวดล้อมรอบตัวเรา ทำนายได้ว่าจะมีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่คนที่มีความรู้สูงๆจะมาใกล้ชิดมาคลุกคลีกับเรา พี่น้องที่มีความรู้เป็นคนที่น่าเชื่อถือจะมาให้ความช่วยเหลือ เจ้าชะตาจะแวดล้อมไปด้วยผู้ใหญ่นักวิชาการเป็นคนที่มีความรู้สูงยิ่ง และเจ้าชะตาจะได้ใช้ความรู้อันสูงส่งกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัว นอกจากนี้ดาวพฤหัสยังส่งผลดีไปอีกห้าราศีก็คือราศีกันเป็นภพปุตตะดีเรื่องบุตรหลานบริวารหรือสิ่งที่จะส่งผลตามมา ราศีพิจิกคือภพปัตตนิจะดีเรื่องคนรักคนสนิท ราศีมังกรเป็นภพสุภะก็จะดีเรื่องความคิดหรือเจ้านายผู้ใหญ่ ราศีมีนเป็นภพลาภะจะส่งผลดีเรื่องลาภผลความสำเร็จ และราศีพฤษภเป็นภพตนุจึงส่งผลดีมาถึงตัวเราเองด้วยค่ะนอกจากนี้มีดาวเกตและมฤตยูโยกหลังดาวพฤหัสทำให้ได้ดาวก๊กวิญญาณส่งผลเป็นการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยการทำสิ่งดีๆเมื่อใดก็จะได้สำเร็จสมตามความปรารถนาสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภดาวก๊กวิญญาณส่งผลดีในภพตนุและสหัชชะจึงทำให้เจ้าชะตากับเพื่อนๆพี่น้องประสบแต่สิ่งดีเมื่อทำสิ่งดีร่วมมือกันทำเพื่อบุญกุศลและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเจ้าชะตาและเพื่อนๆพี่น้องก็จะแคล้วคลาดปลอดจากภัยอันตรายต่างๆด้วยค่ะต่อมาช่วงที่สองระยะเวลาประมาณสิบห้าวันดาวพฤหัสเดินมนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมไปถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภพฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดแต่เดินมนอยู่ที่ภพสหัชชะจึงทำให้เพื่อนๆพี่น้องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราแปลกไปเกิดความสั่นคลอนในความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงของเรามักจะมาอ้างหลักการอย่างสับสนเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลในสิ่งที่อยู่แวดล้อมรอบๆตัวเจ้าชะตาจะเสื่อมศรัทธาในตัวเพื่อนๆหรือพี่น้องในช่วงนี้ในช่วงที่สองที่ดาวพฤหัสเดินมนนี้โชคดีที่มีดาวเกตและมฤตยูโยกหลังทำให้กลุ่มดาวก๊กวิญญาณยังคงส่งผลดีอยู่สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภจึงยังได้รับผลดีจากดาวก๊กวิญญาณที่ภพตนุและสหัชชะตามที่ได้กล่าวแล้วในหน้าที่สิบเอ็ดค่ะต่อมาเป็นช่วงที่สามพฤหัสเดินพักวันที่แปดพฤศจิกายนถึงยี่สิบสามธันวาคมใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภพฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดเดินพักอยู่ที่ภพสหัชชะจึงส่งผลเสียเรื่องเพื่อนพี่น้องหรือคนที่อยู่แวดล้อมรอบตัวทำให้เพื่อนๆของเรามักจะทำเรื่องผิดๆไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมหรือพี่น้องของเรานำหลักการมาใช้ในทางลบทำให้เกิดภัยอาเพศทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ถูกต้องกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราตัวเจ้าชะตาเองก็จะไม่เชื่อถือหรือเกิดวิกฤตศรัทธาในตัวเพื่อนฝูงหรือพี่น้องของตนเองในวันที่เก้าพฤศจิกายนดาวเกตยกเข้าราศีเมษทำให้กลุ่มดาวก๊กวิญญาณนั้นสลายตัวไปในช่วงที่สามนี้แนะนำให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่างมากๆเพราะพฤหัสเองก็วิปริตเดินพักนะคะและมีมฤตยูโยกหลังคอยทำลายเรื่องความรู้อีกด้วยเว้นแต่ว่าในดวงเดิมของเรามีราหูหรือเกตรอรับอยู่ที่สี่ราศีคือกรกฎมังกรกันหรือพฤษภเมื่อมาโยกถึงกับพฤหัสและมฤตยูที่จรมาก็จะครบก๊กวิญญาณจึงจะไม่ส่งผลเสียหายนั่นเองค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้แฟนๆรายการ สมปรารถนา และปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขทุกท่าน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ